สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้จะมาสอน สาธิตการถักไหมพรมที่ง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะ แบบ ใช้โครเชต์นะคะ อันนี้มาสอนถักโดยการใช้โครเชต์ค่ะ นี่หัวใหญ่นี่มันง่ายสำหรับ ไอ้โครเชต์หัวใหญ่ง่ายสำหรับคนที่หัดทำนะคะ หัดถักครั้งแรกก่อนอื่นไหมพรมเอามาทำอย่างนี้ค่ะ เหมือนเรา ขอดเชือกนะคะ ทำอย่างนี้ อย่างนี้เริ่มแรกง่ายที่สุด ที่จะ สอน ที่ง่ายๆ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ นี่ ก็ใช้หัวโครเชต์เนี่ย ดึง ไอ้ไหมพรม เข้ามาที่ เราทำรูแรกนะเนาะ แล้วก็ ต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ใช้หัวโครเชต์ดึงไหม เข้ามาใน รูที่สอง แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ให้จะทำอะไรใหญ่หรือยาวหรือเล็ก แล้วแต่คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรถักอะไรนะคะ จะถัก หมวก จะถักผ้าพันคอ ถักเสื้อ หรือว่าอะไรเอาทำไปเรื่อยๆค่ะ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาอย่างนี้นะคะ ใช้หัวโครเชต์ดึงเข้ามาอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ ยาวเท่าไหร่แล้วแต่ต้องการที่จะทำอะไร ของใหญ่ของเล็ก เดี๋ยวจะมาโชว์ว่าวันนี้เราถัก คิดว่าคงจะเป็นถัก เสื้อ กั๊กเสื้อคลุม อากาศหนาวค่ะ แบบนี้ก็เรียนเหมือนกันเพิ่งหัดค่ะ แต่ก็อยากจะแบ่งปันให้ดู ถ้าถักผิดแล้วเราจะดึงยังไงก็ดึงอย่างนี้เลยนะคะ ว่าให้ไป